พี่น้อง ยายจันมื้อนี้สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีทุกผู้ทุกคนยายจันขอฝาก ติดตามยายจันกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามสาวไทยในต่างแดน
เอาว่ามันค่ะ
สู่ชีวิตในต่างแดนเด้อจ้ามื้อนี้ยายจันออกมาข้างนอกกับหมู่เนาะจ้าเนาะ อ่าพักผ่อนหย่อนอารมณ์พี่น้องหลังจากซีเรียสเรื่องลูกสิได้อยู่ที่บอก็เลย นั่งแต่อยู่บ้านหลายยายจันกะโศกเศร้าเนาะพี่น้องยายจันก็สิพาออกมาอยู่เบิ่ง ข้างนอกเนาะจ้ะ มาชมบรรยากาศข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันจะเป็นแบบไหน จ้ะ อาสัมภาษณ์คนไทยนำกันเนี่ยการมาอยู่ต่างแดนเนี่ยมันเป็นจั่งใดคุณพี่
โอ๊ยลำบากอยู่ค่ะลำบากอยู่
เออ เออ
อ่า ไหนภาสงภาษาเราก็บ่ได้
เออ อ่า
อายุก็หลายเออ
อ่า
ไปโรงเรียนไปทำงานบ่อนใดเขาก็ถาม
อ่า
ว่า เว้าภาษาบ้านเขาได้บ่
เออ
ขับรถเป็นบ่เขียนออกอ่านได้บ่
เออ เออฟัง
โอ๊ยยากยากยาก
เออ ฟังเด้อจ้ามันบ่มันบ่มันบ่ใช่เรื่องง่าย
อือบ่ได้ บ่ได้ช่วยเหลือเด้อ
พี่น้อง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะจ้ะแต่ถ้าผู้ใดมาแล้ว มีงานทำ
โชคดีไฮแลนด์
ต้องรู้จักเก็บ เออ ต้องรู้จักเก็บจักออมเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า
อืม
ทำเดือนนี้สิเฮ็ดเดือนซ้นเดือนพี่น้อง เพราะว่า อ่าในต่างแดนนี่มันมีค่าใช้จ่ายหลาย
อืม
จ้ะ ค่าใช้จ่ายแล้วก็ อ่า
ภาษีก็
ค่าครองชีพ
หลายคือกัน
ค่าครองชีพมันแพงพี่น้อง
เพิ่นค่านั้นค่านี้หลาย
อืม อืม
บ้านก็แพง
อืม
ทุกอย่าง
อ่า นี่ล่ะยายจันกะพอมีหมู่อ่าพอมีหมู่ปรึกษากันนี่ล่ะพี่น้องมีสองเฒ่านี่ล่ะ
อืม
เออ
เฒ่านี่ล่ะสู้กันไป
เออมีสองเฒ่า มีสองเฒ่าล่ะพี่น้องเออสู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะเออสาวไทย
อืม
ในต่างแดนอืม
มันได้มาดอก
เออ เออ พาลูกเออพาลูกอพยพมาก็คิดว่า
พา กลับบ้านดอก
เออ พาลูกอพยพมาก็คิดว่าเป็นเมืองสวรรค์พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็จั่งใดเฮาก็ต้องได้สู้ ใส่ละล้านน่ะ
ไหนสิเดียวอีกรถขายโอ่งนี่ล่ะ นี่ล่ะเลี้ยวนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้บ่
ไปหาซื้อของมือสอง
อืมไปพี่น้องสิพาไปเบิ่ง
ซื้อตั่ว
อืม
พอได้กินได้อยู่ตั่ว
อืม
เขาเจ้าก็ลำบากคือกันล่ะเมืองนอกก็ดายฝรั่งเขาก็บ่ได้
เออ
ร่ำรวยกันดอก ก็เฮ็ดงานคือเรานี่ล่ะ
อืม พวกข่อยซัวพวกข่อยสิได้เงินพี่น้องอืมบ่แม่นว่า บ่แม่นว่า
อืม
เมียฝรั่งสิ perfect ไปสู่คนเนาะจ้ะเนาะ
อืม
จั่งซี้ล่ะชีวิตหมู่ข่อย เออ
มัน perfect เพิ่นก็เฟออยู่
อืม
คนบ่คือกัน
เออ
รวย
อืม บางคนก็รวย
ก็มี
บางคนก็ทุกข์อืมการมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน
อืม อืม
ผู้ใดรู้จักหาผู้นั้นก็ได้ ผู้ใดรู้จักเก็บ
อืม
ผู้ใดรู้จักเก็บจักเมี้ยนกับผู้นั้นก็มีเงินจ้า
อืม
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าบ่มีเงินไปหมดซุคนบ่ได้ว่ารวยไปหมดซุคนเนาะจ้ะเนาะ
อืม อืม
เออ การใช้ชีวิต ในต่างแดน
นี่ร้านมือสองมือสาม หาเบิ่งเกิบบูตบูตยาวๆน่ะ
อืมมาอั่น มาแล้วก็ได้ดอกไม้
ดอกไม้หยัง
เด้ ใส่ล่ะ
นี่กันนะ
ไป เปิด พาไปเบิ่งร้านมือสอง อุ๊ย เอาหมวกออกก่อน
ตั้งใจเลยตั้งใจเลย
อ่ะไปพี่น้อง พี่น้องขอหยุดส่ำนี้เด้อ อันเพลงมันเข้า มันเพลง เพลงมันเข้า จ้ะ เพลงมันเข้าเสียงวิดีโอ ขอหยุดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายจันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ